สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกัน เรื่องปริมาตรของปริซึมนะคะ ก็คือมีรูปเรขาคณิตสาม มิติให้นักเรียนหาปริมาตรนะคะ สูตรของเรายังเป็นสูตรเดิมนะคะ ก็คือพื้นที่ฐานคูณสูง ดูจากรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาอีก นักเรียนก็ดูก่อนปริมาตรของปริซึมรูปนี้ พื้นที่ฐานเราก็มาดูฐานก่อนว่าฐานของเราเป็นรูปอะไร เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องหาพื้นที่ของฐานก่อน พื้นที่ของฐานในรูปนี้ก็คือพื้นที่รูปสามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยม สูตรของมันก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูง คูณฐานนั่นเอง นะคะ ดูจากรูปนักเรียน เศษ1ส่วน2ของเราเหมือนเดิม คูณสูง สูงในที่นี้ต้องตั้งฉากกับฐานถูกต้องไหม มันก็คือตรงนี้นั่นเอง ก็คือคูณ 1.1 คูณกับฐาน ฐานคือ 3.3 นะคะ ฐานคือทั้งหมดนี้เลยนะ พอเสร็จแล้วเราก็ คูณกันปกติ เศษ1ส่วน2คูณ 1.1 คูณ 3.3 นักเรียนก็เอาเลขที่ไม่ใช่เศษส่วนมาคูณกันก่อนก็ได้ 1.1 คูณ 3.3 นักเรียนก็ถอดจุดออก เอาจุดออกก่อนคูณ 313 313 ตรงนี้เติม 0 บวกกันได้ 363 363 เมื่อกี้ทศนิยม 1 ตำแหน่งกับทศนิยม 1 ตำแหน่ง ผลลัพธ์ออกมาต้องได้ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เอาจำนวนตำแหน่งมาบวกกัน พอเสร็จแล้วนักเรียนก็เอา 3.63 หารด้วย 2 นะคะ หารด้วย 2 2 คูณอะไรได้ 3 ไม่มีเอาใกล้เคียงคือ 2 1 2 ลบกันได้ 1 ดึงจุด ขึ้นไป ดึง 6 ลงมา 2 คูณอะไรได้ 16 2 8 16 ลบกันได้ 0 ดึง 3 ลงมา 2 คูณกับจำนวนใดได้ 3 ก็คือ 2 1 2 ลบกันเหลือ 1 เติม 0 1 0 ลงมา 2 5 10 ก็จะได้ออกมาแล้วเป็น 1.815 หน่วยเป็น ตาราง นี่ เซนติเมตร นะคะ พอนักเรียนได้พื้นที่ ฐาน นักเรียนก็เอามาคูณกับความสูงของรูปนะคะ ก็คือตรงนี้ นะปริมาตร ของปริซึม เท่ากับพื้นที่ฐาน คูณสูง พื้นที่ฐานของเราก็คือ 1.815 ที่เราหาเมื่อกี้ คูณกับความสูงก็คือคูณ 3 นักเรียนก็ตั้งคูณปกติ 1 จุด ถอดจุดออกก่อน 815 คูณ 3 5 3 15 3 1 3 เป็น 4 3 8 24 3 1 3 4 5 เมื่อกี้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบของเราก็ต้องเป็น 3 ตำแหน่งด้วยนะคะ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น 5.445 หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร นักเรียนถ้าเขียนพอเขียนต่อไปเลยนะคะ อันนี้ครูไม่พอ ก็จะได้เป็นแบบนี้สำหรับข้อนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ของวันนี้ จงหาปริมาตรของปริซึมต่อไปนี้เหมือนเดิมหน่วยเป็นเซนติเมตร แต่ในรูปนี้ฐานของมันไม่เหมือนรูปที่แล้วนะคะ รูปที่แล้วฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม แต่รูปนี้ฐานเป็นรูปนี้ ก็คือสี่เหลี่ยมคางหมู ดูยังไงเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูต้องมีด้านคู่ขนานกัน1คู่ ด้านที่ขนานกัน1คู่ ด้านไหนล่ะ ด้านนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ก็คือด้านนี้กับด้านนี้ เสร็จแล้วเราก็รู้แล้วว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เราก็หาพื้นที่ เราก็มาหาก่อนว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยได้เท่าไหร่ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู ก็คือพื้นที่ฐานนั่นเองนะคะ สูตรของมันก็คือเศษ1ส่วน2คูณผลบวก ด้านคู่ขนาน คูณสูงนะคะ เศษ1ส่วน2เหมือนเดิม ด้านไหนล่ะที่ขนานกันนี่ 12 กับด้านนี้ ถ้าเรียนดูรูปรอบๆ ตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันนะคะ เป็น 4 ดังนั้นก็เอา 12 บวกกับ 4 12 บวก 4 คูณกับสูง สูงของรูปนี้ มันก็คือที่ตั้งฉาก นั่นเอง ตั้งฉากกับตรงไหนตรงนี้กับตรงนี้นะคะ มันก็คือ 16 คูณ 16 เสร็จแล้วหาผลคูณ เศษ1ส่วน2คูณ 12 บวก 4 ได้ 16 คูณ 16 2 ตัด 16 2 8 16 ต่อไป 8 คูณกับ 16 ได้เท่าไหร่นะคะ 6 8 48 8 1 8 12 เป็น 128 พอเราได้พื้นที่ฐาน เดี๋ยวหน่วยเป็นอะไร ตาราง เซนติเมตร พอเราได้พื้นที่ฐาน เราก็มาหาปริมาตร ปริมาตรของ ปริซึม นะคะ ก็คือ พื้นที่ฐาน คูณสูง พื้นที่ฐานของเรา เราได้มาแล้วที่คิดเมื่อกี้ก็คือ 128 คูณสูง สูงในที่นี้ ยังใช้ตัวนี้อยู่ไหม ไม่ใช้แล้วนะคะ สูงในที่นี้ ใช้ เมื่อกี้สูงของเรา ใช้ 12 อันนี้ก็ต้องเป็น 16 นะคะ ก็จะได้เป็น สูงคูณ 16 เข้าไป ไม่ใช่ สูงของเราอยู่ตรงนี้ คูณ 12 เท่ากับ 128 คูณ 12 2 8 16 2 2 4 โทษอีก 1 เป็น 5 2 1 2 0 8 2 1 บวกกันได้ 6 ตรงนี้ได้ 13 5 1 1,536 หน่วยเป็น ลูกบาศก์ เซนติเมตร เท่านี้นะคะ อันนี้ทดลบออก ข้อนี้ก็จะตอบเป็น 1,536 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อ่ะ ข้อนี้บ้าง ข้อนี้ฐานของเรา มันต้องแบ่งเป็น2รูป ปกติมันคือรูปเดียวกันนะนักเรียน แต่นี้เขาแบ่งมาให้แล้ว เราก็จะดูง่ายนะคะ หน่วยเหมือนเดิมเป็นเซนติเมตร แบบนี้นะคะ ขั้นแรกเราก็แบ่งรูปออกเป็น2รูปแบบนี้ รูปแรกก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อีกรูปหนึ่งก็คือรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมของเราสูตรของมัน อันนี้คือฐานนะนักเรียน ที่เป็นสีสีทั้งหมดคือฐาน เราก็ต้องหาพื้นที่ฐานก่อนนะคะ พื้นที่ฐานรูปแรกเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกต้องไหม ดังนั้นสูตรของเรา สูตรรูปสามเหลี่ยม มันก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูง ดูแค่รูปนี้ก่อนนะ สูงของเราก็คือ 4 นะคะ คูณ 4 ฐานเอาอันนี้ไหม ไม่เอา เพราะฐานรูปสามเหลี่ยมมีแค่นี้ ก็คูณ 5 ผลลัพธ์ออกมา 2 ตัด 4 ได้ 2 2 คูณ 5 ได้ 10 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ต่อไปพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรก็คือกว้างคูณยาว กว้างคูณยาว ดูซิความกว้างอยู่ไหน ความกว้างนี่ เพราะด้านนี้ด้านยาว ถูกต้องไหม กว้างเราก็มองไปรอบๆ หาความกว้างตรงนี้ มันก็คือเท่ากับ 7 ตรงนี้ ดังนั้นก็คือ 7 คูณ 12 7 คูณ 12 ได้ 84 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร เนื่องจากเราแยกรูปกันนักเรียน เราแยกรูปสามเหลี่ยมกับแยกหารูปสี่เหลี่ยม ให้นักเรียนนำผลบวก ไปใส่เป็นพื้นที่ฐานนะคะ โดยการเอาพื้นที่สามเหลี่ยมบวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยม 10 บวก 84 มันก็จะได้เท่ากับ 94 นะคะ อันนี้ก็คือพื้นที่ฐานของเรา เราก็ไปใส่ในสูตรการหาปริมาตรของปริซึม ก็คือพื้นที่ฐานที่เราหาเมื่อกี้ คูณกับความสูงนะคะ พื้นที่ฐานที่เราหาก็คือ 94 คูณกับความสูง สูงรูปนี้อยู่ตรงไหน สูงรูปนี้ก็คือนี่นั่นเองนะคะ นักเรียนดูฐาน ฐานอยู่สองฝั่ง อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นความสูง ความสูงก็คือคูณ 10 94 คูณ 10 มันก็คือ 940 หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร แบบนี้นะคะ นักเรียนค่อยๆดูนะคะ อันนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับการหาปริมาตร แต่ยังไม่เชื่อมโยงกับชีวิตจริงเรานะคะ นักเรียนค่อยๆดูอันนี้ไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ